สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่วันนี้เราพาทำตุ้มตอน เราเคยทำไปแล้วแต่ไปลงอีกช่อง เราจะทำตุ้มตอนต้นไม้ขยายพันธุ์ พืช ด้วยการตอนกิ่ง นี่ แช่น้ำไว้แช่น้ำไว้ก่อน มันจะได้รักษาความชื้น ก่อนอื่นนี่เลย หาถุงพลาสติกประมาณเนี่ยของเราจะใช้3 นิ้วครึ่งคูณ6 นิ้วครึ่ง นะจ๊ะ หนังยาง นี่ หนังยางวง ใหญ่วงเล็กได้หมดอ่ะ ส่วนขุยมะพร้าวเราแช่น้ำไว้2 รอบนะ แช่น้ำไว้ แล้วก็ ล้างสารแทนนินอ่ะ สารแทนนินมันทำให้พืชไม่มีการเจริญเติบโต แช่ไว้ทำความสะอาดล้าง2 รอบอ่ะ แล้วก็เนี่ยใส่ถุง ใครจะใช้ดินตอนก็ได้นะ ไม่มีปัญหา ดินแกลบดำก็ได้ ใช่ ใช้แกลบดำก็ได้ แล้วก็ใส่เข้าไป อัดให้แน่นๆ ให้มันมีน้ำ ชื้นๆ บีบนิดเดียวเอง แล้วก็ใส่ วิธีการตอนกิ่งก็ เราทำไปแล้วอีกช่องหนึ่ง ช่องต้อมปลูกผักสวนครัว Garden Plants สร้างช่องไว้หลายๆช่องเผื่อช่องใดช่องหนึ่งมีปัญหา เผื่อไว้ก่อน ทำไว้อย่างนี้แหละบางช่องก็เปิดทิ้งไว้ลง คลิป พืชผักทิ้งไว้ซะงั้น ประมาณนี้ บีบน้ำออกหน่อยก็ได้ นะ ให้มันมีน้ำ อยู่บ้าง เวลาตอนกิ่งยังไงก็ต้องใช้ความชื้น ใส่หนังยางมัด หมุน แบบนี้ หมุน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 เหมือนมัดแกงอ่ะ ใส่2 เส้น3 เส้นก็ได้ เผื่อขาด เพราะว่าเวลาตอนกิ่งเนี่ยนับไปจากวันตอนประมาณ1 เดือนเลยละกัน เปื่อยพอดี หนังยางอาจจะเปื่อยพอดี เราชอบใส่หลายๆอัน กันพลาด แล้วก็เราไปแช่ไว้ ในนู่นใส่น้ำเลี้ยงไว้ด้วย รักษาความชื้นได้ดี เวลา ปลูก พืชผักสวนครัวปลูกต้นไม้ต้องขยาย พันธุ์ได้ด้วย คือหมายถึงว่าเราจะต้อง ซื้อมาต้นเดียวแล้วขยายได้ไม่รู้จบ หรือจะปลูกผักอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเก็บให้มันเป็นเมล็ดพันธุ์ไว้ขยายต่อได้ ปลูกได้ต้องขยายเป็น เราจะได้มีกินไม่รู้จบ วิธีการดูแลพืชผักสวนครัวต่างๆก็มี คนทำคลิปแค่พิมพ์เข้าไปก็จะเห็นแล้วมีหลายช่อง เพลี้ยมดแมลงดูแลยังไง พืชผักต่างๆไม่ให้ศัตรูพืชมารบกวน วิธีทำปุ๋ยหมักทำยังไง ของเราก็ได้ความรู้มาจากนู่น เยอะแยะไปหมดเลย ช่องเล็กช่องใหญ่ความรู้จากอินเทอร์เน็ต มากมายมหาศาล การเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้ว เพราะว่า มนุษย์เราอ่ะใครทำอะไรได้เขาทำได้เราก็ทำได้เหมือนกัน ใช่ไหม คือเขาทำได้เราก็ทำได้ ไม่ว่าจะเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ เราสามารถทำได้ ถ้าเราตั้งใจที่จะทำ ตั้งใจที่จะศึกษา เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะ เตรียมตอนมะนาวแล้ว ทำไว้หลายๆอันเลยเพราะว่าจะตอน หลายอย่างมากนะ ตอนหม่อนตอนขนุน ตอน มะเฟือง ตอน มะกอกฝรั่ง ตอน มะยงชิดยังไม่ได้ลองตอนเลยเดี๋ยวจะลองก่อน รอก่อนรอให้มะยงชิด โตดีๆกัน แล้วก็ตอนมะกรูด สารพัดจะตอน ปลูกได้ต้องขยายเป็น กดให้แน่น จริงๆอ่ะ ดินก็ใช้ได้เหมือนกันอ่ะถ้าใครไม่มีขุย มะพร้าวนะ แกลบดำก็ตอนได้อะเราเคยตอนแกลบดำแล้ว ใครจะเอาขุยเนี่ยใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็แช่ได้เลยเนี่ยอันเนี้ยเอามาใส่ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ได้เลยนะ คุณต้นบอกว่า คุณต้นเกษตร บอกรากงอกไวด้วย ก็ลองดู มันอันใดมัดใจเราให้ห่วงหา ใจก็รู้ดีว่า นี่แหละนะผมได้ เพลงเก่าๆอุ๊ยสมัย เราเด็กๆเราชอบ อ้าว เนี่ยทำให้ดูแค่นี้แหละนะวิธีการ ทำ ตุ้มตอน แค่นี้นะ